วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่ไร่ไปขุดร่องน้ำกันนะคะ พอมาถึงที่ไร่ก็เห็นลูกหม่อนเต็มเลยค่ะ ก็เลยให้หลานๆไปปีนไปเก็บมานะคะ หลังจากที่กินลูกหม่อนเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลามาขุดร่องน้ำกันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มาขุดต่อเรื่อยๆเลยนะคะ การที่เราขุดร่องน้ำนะคะ มันก็ไม่ได้ขุดยากมากค่ะ แต่ว่ามันต้องใช้แรงนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะคะ และแล้ววันนี้ก็ดูเมฆครึ้มๆอีกแล้วนะคะ ดูเหมือนบอกว่าเหมือนยังร้อนๆอยู่นะคะ แต่ว่าตัดภาพมาอีกทีคือฝนตกอีกแล้วค่ะ หลังจากที่นั่งหลบฝนเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องมาขุดร่องน้ำต่อค่ะ ขุดเสร็จเหนื่อยๆก็ดื่มน้ำสักหน่อยนะคะ และแล้วตอนนี้ก็เห็นสายรุ้งด้วยค่ะ หลังจากที่ขุดร่องน้ำเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเก็บผักแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านเลยค่ะ พอมาถึงที่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็ต้องทำงานดอกหอมแล้ว พอทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้มน้ำอาบแล้วก็กินข้าวค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ